สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้ผู้ใดอยากกินยำปลาทูกับยายติ๋วก็มาเด้อพี่น้อง ปลาทูนี่เราก็เอาเข้าอบพี่น้อง เราซื้อมาเข้าอบมาแล้วล่ะ เราก็เอาเข้าอบพี่น้อง นี่มีแต่เนื้อล้วนๆ เด้อพี่น้อง มา มา ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อ หอมเราก็หั่นไว้แล้ว พริกเราก็หั่นไว้ แล้วเราก็มีหอมเปรย์ มีบักนาวพี่น้อง เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยัง ก็มีแค่น้ำปลาพี่น้อง มา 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 ผู้ใดอยากนะ เข้ามากินนำยายติ๋วเด้อ เข้ามา เข้ามาพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาพี่น้อง แต่ว่าปลามันน่ะก็นัวมาแล้วล่ะพี่น้อง มันคือปลาทูนี่ล่ะ ยายติ๋วก็สิใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่หอม ใส่บักนาวก็แซ่บพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่ง มาเบิ่ง ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเฮ็ด พาพี่พาน้องกินมื้อนี้ มื้อนี้อาหารง่ายๆ พี่น้อง หลังจากยายติ๋วกินเห็ดมาหลายมื้อแล้ว ลาวก็เซาอยากแล้วพี่น้อง มา มาเบิ่งนำกัน พี่น้อง หลังจากเราเอาก้างปลาออกแล้วที่พี่น้อง เราก็สิมาปรุง ผู้ใดอยากเข้ามา เข้ามา เข้ามากินนำยายติ๋ว แล้วก็บีปลาทูเด้พี่น้อง โอ้ย ผัก ต้องผักหลายๆ แม่พี่น้อง ทีแรกยายติ๋วลาวว่าลาวสิห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงลาวก็มา นี่ลาวก็เลยเป็นบ่อยากแม่พี่น้อง เบิ่งขนาดยายติ๋วเบิ่งก้างคักๆ มันก็ยังมีก้างอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ยายติ๋วก็สิเอาพริกลง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง วัตถุดิบยายติ๋วก็หั่นไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าลาวใส่บักพริก ลาวใส่พริก ลาวก็ใส่ต้นหอม บ่แม่นต้นหอมเด้อพี่น้อง หัวหอม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แล้วก็สิบีบบักนาวเด้อพี่น้องเนาะ บักนาวก็น้ำหลายหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนเมนูนี่พี่น้อง ใส่น้ำปลากันพี่น้อง ผู้ใดอยากนะ เข้ามา เข้ามากินนำยายติ๋ว ใส่ซอสพี่น้อง อย่ามันเค็ม คันมันเค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้ หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากเข้ามา เข้ามา เข้ามากินนำยายติ๋ว แซ่บแน่นอนพี่น้อง บ่แพ้ปลาทูนึ่งบ้านเฮาพี่น้อง คันว่าเฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนา ปลาทูนึ่งมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ แพงก็ได้ซื้อกินคือเก่าพี่น้อง เอาอันนี้เฮ็ดก็แซ่บคือกัน ผู้ใดอยากนะเข้ามานำกินนำยายติ๋วเด้อพี่น้อง อันนี้เราใส่หอมเปรย์แล้วเด้พี่น้อง บัดนี้เราก็สิซิม เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง แล้วแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง มาผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋ว ยายติ๋วสิซิมเด้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดว่าหันบ่ทันได้ซิม มีแต่บอกว่าแล้ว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  เบิ่งยายติ๋วสิซิม ส้มก็พอดีพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มามามา ผู้ใดอยากนะเข้ามากินนำยายติ๋ว แล้วแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามากินนำยายติ๋วเด้อ เข้ามา เข้ามาพี่น้อง แซ่บแซ่บเมนูนี่พี่น้อง ยำปลาทูพะนะลาวเฮ็ดนะ พี่น้อง แล้วแล้วเบิ่งกะหล่ำ ลาวก็เอาตั้งเป็นหัวจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดอยากก็ปาดเข้ามาปาดกินกับยายติ๋วแตง แล้วก็มี ผู้ใดอยากนะเข้ามากินนำลาวเด้อ เมนูนี่คือยำปลาทูพี่น้อง แล้วแล้ว เบิ่งหน้าตาเพิ่น มาเป็นตาเผ็ดแท้พี่น้อง ยายติ๋วสิกินได้บ่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราเด้อพี่น้อง แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ